ปี สองพันยี่สิบ ช่วงเวลาที่ประเทศไทยต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์โควิด ทุกคนต่างประสบความสูญเสียและวิตกกังวลกับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น ทุกคนต้องเว้นระยะห่าง และทุกที่ห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวกัน ไม่เว้นแม้แต่งานเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส ซึ่งก็จำต้องงดไปในทุกพื้นที่ ในปีนั้นเองเพื่อให้การส่งต่อความสุข คุณค่า และความหมายของวันคริสต์มาสยังทำได้อย่างต่อเนื่อง พี่น้องคริสเตียนไทยจึงได้ริเริ่มจัดทำรายการไลฟ์สดออนไลน์ที่ชื่อว่า คริสต์มาสให้ด้วยรัก โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากเหล่าศิลปิน นักร้องที่ต่างกระตือรือร้นมาร่วมกันเฉลิมฉลอง บอกเล่าความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาส และส่งมอบความสุขความหวังและกำลังใจให้กับทุกคน ในปีต่อมา สองพันยี่สิบเอ็ด แม้สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายขึ้นเล็กน้อย แต่ผู้คนจำนวนมากยังลำบากอยู่ ดังนั้นนอกจากที่เรายังคงจัดทำรายการคริสต์มาสให้ด้วยรักแบบออนไลน์แล้ว พวกเราจึงได้ยกระดับกิจกรรม นำทีมพี่น้องคริสเตียนลงพื้นที่ที่ประสบปัญหาจากสถานการณ์โควิดนี้ ด้วยการนำกิจกรรมส่งมอบความรัก ความสุข ความสนุก รวมถึงมอบถุงให้ด้วยรัก ฟู้ดทรัคให้ด้วยรัก ซึ่งเป็นการส่งต่อความรักด้วยการให้ ผ่านอาหารของใช้จำเป็นต่างๆ รวมถึงของขวัญให้กับเด็กๆในพื้นที่เหล่านั้น สำหรับในปี สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม เราได้ขยายความร่วมมือโดยเริ่มจากการรณรงค์เชิญชวนบริษัทห้างร้าน ผู้ประกอบการ ตลอดจนบุคคลทั่วไปให้ออกมามอบของเล่น และอื่นๆ เป็นของขวัญให้เด็กๆที่ด้อยโอกาส ร่วมกับคริสตจักรท้องถิ่น องค์กรและอาสาสมัครที่ออกไปจัดงานคริสต์มาสนอกโบสถ์ ทำให้มั่นใจได้ว่าของขวัญทุกชิ้นจะไปถึงมือเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆและชุมชนรับรู้ได้ถึงความรักและกำลังใจจากคนไทยด้วยกัน ที่ผ่านมาเราได้เห็นน้ำใจที่หลั่งไหลมาอย่างมากมายจนเราต้องยกมือขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยความซึ้งใจ แน่นอนเรายังต้องขอบคุณองค์กรพันธกิจต่างๆ ที่ให้ความสำคัญร่วมใจผนึกกำลังเพิ่มขึ้นทุกปี โดยเริ่มจาก ซี บี เอ็ม ซี พี่น้องคริสเตียนในแวดวงธุรกิจ ซี อี โอ Network จี ซี เอฟ เอฟ อี บี ซี Christian Media ที ซี บี เอ สมาคมธุรกิจคริสเตียนไทย มูลนิธิสุภนิมิต ซี อี เอฟ ซี บี เอ็น สนค และอีกมากมาย ยกตัวอย่าง มูลนิธิสุพรรณิมิตรแห่งประเทศไทย ซึ่งทำงานกับเด็กโดยเฉพาะ มีเครือข่ายพื้นที่อยู่ทั่วประเทศ มีทีมงานที่พร้อมลงพื้นที่ร่วมกับคริสตจักรท้องถิ่น เพื่อส่งมอบของขวัญไปถึงเด็กๆ ในโรงเรียนได้ทั่วทุกภูมิภาค สำหรับเด็กหลายๆคนนี่ไม่ใช่แค่ของขวัญคริสต์มาส แต่เป็นของขวัญชิ้นแรกในชีวิตของพวกเขาเลยทีเดียว เราได้เห็นภาพแววตาแห่งความตื่นเต้น ความทนุถนอมของขวัญที่เขาได้รับ เหมือนนี่คือของขวัญที่มีค่าที่สำคัญที่มีความหมายกับเขาอย่างมาก เชื่อว่าสิ่งนี้จะประทับใจเด็กๆไปอีกนาน คริสต์มาสให้ด้วยรักได้จัดมาอย่างต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ห้า โดยยังคงมีสองกิจกรรมหลักคือ การส่งมอบของขวัญให้กับเด็กๆตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ และรายการคริสต์มาสออนไลน์ที่นำโดยเหล่าศิลปินนักร้องนักแสดง อินฟลูเอนเซอร์ มาร่วมกันส่งมอบความสุขผ่านทั้งสามช่องทางคือ Facebook YouTube และ TikTok ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาพวกเราได้จัดงานคริสต์มาส สองร้อยหกสิบเก้า แห่งทั่วประเทศไทย เข้าถึงพื้นที่ สี่สิบเก้า จังหวัด มีคริสตจักรที่เข้าร่วม สองร้อยห้า แห่ง อาสาสมัครอีกกว่า สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน มีเด็กๆได้รับของขวัญมากกว่า สามหมื่นสองร้อยยี่สิบห้า คน และสำหรับรายการคริสต์มาสออนไลน์สามารถส่งความสุขและกำลังใจเข้าถึงผู้คนในทุกๆแพลตฟอร์ม รวมมากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคน เพราะเราเชื่อว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ เราจึงอยากขอเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน บริษัท ร้านค้า องค์กร ออกมาร่วมกันส่งมอบของขวัญคริสต์มาสเนื่องในโอกาสที่แสนพิเศษนี้ไปด้วยกัน ซึ่งท่านสามารถแจ้งความประสงค์หรือสอบถามรายละเอียดการมีส่วนร่วมได้ที่ Line Official ของคริสต์มาสให้ด้วยรัก แอทไซน์ คริสต์มาสไทยแลนด์ นะคะ